คนในครอบครัวเนี่ยก็เย็นชาใส่เธอ แถมเรื่องของภาษาเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารกับพ่อแม่สามีได้รู้เรื่อง เธอเล่าทั้งน้ำตาว่ามักจะแอบไปดูพระอาทิตย์ตก นั่งร้องไห้ แล้วก็คิดว่าทางฟากนู้นของทะเลมีประเทศญี่ปุ่นอยู่ อยากกลับไปเหลือเกิน
สตรีท่านนี้อะค่ะเขาก็เลยคิดว่าถึงกลับไปแล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครรอต้อนรับอยู่ดี ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่รู้สึกว่าแบบมันน่าอึดอัดสุดๆไปเลยนะ
สิ่งสำคัญอีกอย่างเลยก็คือการมีความกล้าหาญเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะถึงแม้เราจะได้รับพลังบวกมามากขนาดไหน ได้รับกำลังใจที่ดีมากมายยังไงก็ตาม แต่หากเราไม่กล้าที่จะลงมือกระทำ คำพูดเหล่านั้นก็ไร้ซึ่งความหมายค่ะ
Happy Voice Club Inspire เรื่องราวบันดาลใจจากคนหนึ่งถึงทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันใน Happy Voice Club Inspire กันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราให้ทุกคนแนะนำตัวกันก่อนนะคะ มะปางค่ะ
พลอยค่ะ วันนี้พลอยก็ขอมาจอยด้วยคนนะคะ
สวัสดีครับ ดิว พี่ดิวก็มานะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขสบายกายสบายใจกันนะคะ แต่แหมบางก็รู้สึกว่าถ้าจะให้พูดสบายใจก็พูดได้ไม่เต็มปากเลยค่ะ
เอ๊ะ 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 ทำไมมันพูดคำว่าสบายใจได้ไม่เต็มปากนะไหนอยากรู้จังเลย
<laughs> ไม่มีอะไรเลย คืออันเนี้ยแบบเรานั่งคิดมาระยะหนึ่งแล้ว มันเหมือนกับว่าทำไมโลกทุกวันเนี้ยค่ะ มันโหดร้ายจัง ไม่เจอสงครามก็โรคระบาด อากาศรอบตัวเราก็เป็นพิษไปหมดเลย มันเต็มไปด้วยความ negativity อะเนาะในชีวิตอะ รู้สึกว่าหลายๆคนนะคะ บางทีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็จริง แต่ว่าสุขภาพใจมันก็อ่อนแอเหลือเกินเนาะ สุดท้ายการดำเนินชีวิตก็ปั่นป่วนไปหมดเลยค่ะ
แต่ละวันอ่ะเราก็จะมีเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตมากมายล้านแปดเรื่องเลยเนาะ แล้วบางเรื่องเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ด้วย แต่ว่าหัวข้อของเราในวันนี้ค่ะคือ Think Positive Think Change เลยอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันค่ะว่าเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังรู้สึกว่ามันแย่จังเลยเนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนไปได้ไหมถ้าเกิดเรามองโลกในแง่บวก
อืม พอพลอยพูดถึงเรื่องการมองโลกในแง่บวกเนอะก็เลยทำให้ที่กลับไปนึกถึงบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์ใหม่เล่มที่หนึ่งน่าจะประมาณหน้าที่ห้าสิบถึงห้าสิบห้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับอ่านแล้วรู้สึกได้เลยว่าถ้าเราคิดบวกได้อะอะไรอะไรก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้เลยเรื่องคือมีสตรีท่านหนึ่งเป็น สตรีชาวญี่ปุ่นนะครับมาขอคำปรึกษากับชินอิจิยามาโมโตะที่ตอนนั้นเนี่ยมาอ่ามาทำธุระนะครับที่ เกาะฮาวาย เธอเล่าว่าตัวเธอเองเนี่ยอยากกลับประเทศญี่ปุ่น ที่มาอยู่ที่ฮาวายเนี่ยก็เพราะว่าหนีตามสามีมาแล้วก็ตอนที่มาเนี่ยไม่ได้ฟังคำคัดค้านของคุณพ่อคุณแม่ ที่มาก็เพราะคิดว่าที่ฮาวายเนี่ยที่เป็นหมู่เกาะที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยคงเต็มไปด้วยเสรีภาพและก็ความสุข แต่พอมาถึงอ่ะทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นแบบที่คิดเลย สามีเป็นทหารแต่ก็ไม่ได้มีฐานะที่ดีแถมเรื่องของภาษาเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารกับพ่อแม่สามีได้รู้เรื่องทำให้คนในครอบครัวเนี่ยก็เย็นชาใส่เธอจนเกิดความขัดแย้งกันลงเอยด้วยการใช้กำลังรุนแรงยิ่งนานวันเนี่ยความรู้สึกเสียใจก็ยิ่งมากขึ้น เธอเล่าทั้งน้ำตาว่ามักจะแอบไปดูพระอาทิตย์ตก นั่งร้องไห้แล้วก็คิดว่าทางฟากนู้นของทะเลมีประเทศญี่ปุ่นอยู่ อยากกลับไปเหลือเกิน
อืมเรื่องนี้พลอยก็เคยอ่านแล้วก็พอจะจำได้เหมือนกันค่ะคือสตรีท่านนี้เนี่ยก็บอกว่า เธอเนี่ยอยากเลิกกับสามีแล้วก็กลับประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าเพราะว่าก่อนที่จะออกมาเนี่ยเธอไม่ได้ฟังคำคัดค้านของคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่แรกสตรีท่านนี้อะค่ะเขาก็เลยคิดว่าถึงกลับไปแล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครรอต้อนรับอยู่ดีซึ่งเป็นสถานการณ์ที่รู้สึกว่าแบบมันน่าอึดอัดสุดๆไปเลยเนาะ
ปางก็ได้อ่านแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกเข้าใจความรู้สึกความอึดอัดของสตรีท่านนี้เลยนะคะ ในช่วงสงครามเนี่ย คนอเมริกาในตอนนั้นเนี่ย ก็ใช่ว่าจะยอมรับคนญี่ปุ่น ถึงขนาดคิดว่าเป็นคนของประเทศศัตรูด้วยซ้ำ ที่พึ่งทางใจเดียวคือครอบครัวของสามี แต่ก็ไม่ใช่ที่ที่สามารถสร้างความสุขให้เธอได้เลยค่ะ
อืมใช่เลยครับแต่สิ่งที่ชินอิจิตอบกลับไปอย่างสตรีท่านนั้นเนี่ยสิยอดเยี่ยมมากเลยนะชินอิจิตอบไปว่าจะแยกทางกับสามีแล้วกลับประเทศญี่ปุ่นหรือไม่นั้นตัวคุณเองจะต้องเป็นคนตัดสินใจ แต่คุณก็รู้อยู่แล้วว่ากลับไปก็ใช่ว่าความสุขจะรออยู่ ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามหากไม่ชำระสะสางหรือว่าเปลี่ยนแปลงแก้ไขชะตากรรมแล้วความทุกข์ระทมนั้นก็จะตามไปอยู่ดีดังนั้นอยากให้มีชัยชนะกับเรื่องความระหองระแหงของครอบครัวให้ได้เสียก่อน ซึ่งนอกเหนือไปจากการปฏิวัติตนเองแล้วก็ไม่มีวิธีอื่นใด หากตัวเราเปลี่ยนแปลง สิ่งแวดล้อมรอบๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปเอง
ชินิจิยังเสริมอีกนะคะว่าต้องยิ้มแย้มและหัวเราะอย่างสดใส เพราะสามีเองก็คงจะเบื่อถ้าเจอภรรยาที่หน้าตาเครียดแค้นอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้หากไม่สื่อสารกันด้วยคำพูดแล้ว ภายในครอบครัวก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจกันได้ ขอให้บากบั่นพากเพียรให้เก่งภาษาอังกฤษโดยเร็ว ตั้งใจที่จะสื่อสารกับครอบครัวและกับทุกคนรอบข้างให้ได้
ค่ะพลอยก็ชอบอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ชินิจิยามาโมโตะได้พูดว่าที่ฮาวายนี้นอกเหนือจากคุณแล้วสตรีชาวญี่ปุ่นไม่น้อยเลยที่กำลังตกอยู่ในสภาพเดียวกันหากคุณเองสามารถที่จะสร้างครอบครัวที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาได้ก็จะกลายเป็นแบบฉบับและเป็นความหวังให้กับสตรีท่านอื่นๆได้อีกดังนั้นการที่คุณกลายเป็นคนที่มีความสุขได้นั้นไม่ใช่จะหยุดปัญหาของคุณคนเดียวแต่ยังทำให้สตรีชาวญี่ปุ่นที่อยู่ที่ฮาวายนี้ได้ฟื้นคืนชีวิตชีวาใหม่ขึ้นมาอีกด้วยค่ะ
อืมจากเรื่องที่เราเล่าๆกันมานะครับพี่สังเกตได้เลยอะว่าถึงแม้สิ่งรอบตัวจะมีความวุ่นวายเนอะมีแต่เรื่องลบๆมาบั่นทอนจิตใจแต่ถ้าเราคิดบวกกับตัวเองพยายามหาข้อดีของทุกๆจังหวะในชีวิตทุกๆโอกาสแล้วอะครับก็เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตของพวกเราน่าอยู่มากขึ้นเยอะเลยนะ
เหมือนสตรีท่านนี้เลยนะคะ พอมีกำลังใจที่ดี มีพลังบวกที่ดี ก็สามารถมีแรงในการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้อีกมากมาย หลังจากนั้นสตรีท่านนี้ก็สามารถสร้างครอบครัวที่กลมเกลียวขึ้นมาได้ และใช้ชีวิตที่ฮาวายอย่างมีความสุขค่ะ
แหมมันเป็นเรื่องราวที่ดีเนอะ แต่พอเราพูดถึงการมองโลกในแง่บวกอะหรือว่าการคิดบวกมันก็จะมีประเด็นที่ว่าการมองโลกในแง่บวกเนี่ยมันดูเป็นอุดมคติ หรือดูเป็นการใช้คำพูดที่สวยหรูใช้ไม่ได้จริงๆนะครับหรือว่าจะพูดง่ายๆก็คือ มันดูเพ้อฝันไปหรือเปล่า
ใช่ บางทีปางก็เคยได้ยินเพื่อนบ่นๆเหมือนกันค่ะว่าบางทีโลกเราเนี่ย มันก็ไม่ได้เอื้อให้เราได้คิดบวกได้ตลอดเวลาเนาะ ถ้าโลกมันร้ายมาเนี่ยเราก็ต้องร้ายกลับสิ อะไรอย่างนี้เลยนะคะ เรามาคุยกันในประเด็นที่ว่าจริงๆคำว่าการมองโลกในแง่บวก การให้พลังบวก การมอบพลังบวกให้แก่กันเนี่ย มันควรจะเป็นยังไงดีไหมคะ
ค่ะสำหรับพลอยอะรู้สึกว่าการมองโลกในแง่บวกมันคือการที่เรามองโลกในความเป็นจริงเนาะเป็นการที่เรามีความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็มีทัศนคติที่ว่าเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ยกตัวอย่างของพลอยเองอะค่ะพลอยก็จะคิดว่าชีวิตในช่วงที่กำลังเผชิญกับปัญหาเนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาที่เรากำลังเล่นเกม เราจะต้องสำรวจรายละเอียดของอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าเพื่อที่จะพิชิตให้เราผ่านในด่านต่อไปให้ได้แบบนี้ค่ะ เมื่อเราอะสามารถที่จะทำความเข้าใจว่าปัญหาที่เรากำลังเผชิญนั้นเกิดขึ้นจากอะไร มีจุดไหนที่เราสามารถที่จะแก้ไข เพื่อให้เราได้ไปต่อได้บ้าง เราก็จะสามารถหาทางออกต่างๆได้อย่างมีสติมากขึ้นค่ะ
จริงๆพอคิดว่าจะลองเผชิญหน้ากับปัญหาแบบการเล่นเกมอะเนาะมันก็ทำให้เรารู้สึก ฮึดแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากจะลองไปต่อผ่านด่านต่อไปไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าแน่นอนว่าชีวิตจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้สนุกตลอดเวลาเหมือนที่เราเล่นเกมใช่ไหมอาจจะมีจังหวะที่เราต้องพักเหนื่อยบ้างแหละแต่ถ้าเราสามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นมาได้แล้วเราลองมองย้อนกลับไปอ่ะ พี่ว่าเราน่าจะโคตรภูมิใจกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันของพวกเรามากๆเลยแหละนะ
เห็นด้วยเลยค่ะ แล้วการที่เราจะเป็นคนที่มอบพลังบวกหรือว่าให้กำลังใจผู้อื่นที่กำลังเผชิญกับปัญหาที่สำคัญเนี่ยมันคือการที่เราจะต้องให้กำลังใจบนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ แบบที่ชินิจิยามาโมโตะได้บอกกับสตรีท่านนั้นค่ะว่าแทนที่จะใฝ่ฝันว่ามีดินแดนแห่งความสุขที่ไหนสักแห่ง ให้เราพยายามทำพื้นที่ที่ตัวเราอยู่ณขณะนั้นให้กลายเป็นดินแดนแห่งความสุขจริงๆไม่ดีกว่าหรือ ซึ่งถือว่าเป็นรูปแบบการให้กำลังใจที่ดีที่ถูกต้องเลยนะคะพลอยว่า
เห็นด้วยกับพี่พลอยเลยค่ะ และพอฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ปังเชื่อว่าผู้ฟังหลายๆท่านค่ะ ก็น่าจะเคยเป็นคนมอบพลังบวก หรือส่งกำลังใจดีๆให้คนรอบข้างมาแล้ว และก็น่าจะเคยเป็นคนที่ได้รับพลังบวกเหล่านั้นกลับมาเช่นเดียวกันค่ะ แต่จากที่เราพูดคุยกันมา สิ่งสำคัญอีกอย่างเลยก็คือการมีความกล้าหาญเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะถึงแม้เราจะได้รับพลังบวกมามากขนาดไหน ได้รับกำลังใจที่ดีมากมายยังไงก็ตาม แต่หากเราไม่กล้าที่จะลงมือกระทำ คำพูดเหล่านั้นก็ไร้ซึ่งความหมายค่ะ
อืม get เลยอันนี้เข้าใจแล้วก็เห็นด้วยกับมะปรางมากๆเลยนะครับ ชัยชนะของเราเนี่ยเริ่มได้จากการมีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ดอกเตอร์ไดสคุอิเคดะประธานสมาคมโซคาสากลนะครับเคยกล่าวไว้ในวารสารสู่ความสุขเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในคอลัมน์ปัญญาเพื่อสรรสร้างความสุขและสันติภาพ ท่านกล่าวว่าขอให้ท้าทายตัวเองในบางสิ่งบางอย่าง ไม่สำคัญว่าจะเป็นเรื่องอะไร เมื่อภาคเพียรพยายามอย่างต่อเนื่องแล้ว ทิศทางที่คุณควรเดินก็จะเปิดออกต่อหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ
พลอยก็เคยอ่านเจอจากหนังสือบทสนทนายุวชนนะคะ ในตอนความกังวลและความหวังของยุวชนค่ะ ดอกเตอร์อิเคดะท่านก็ได้กล่าวเอาไว้อีกค่ะว่า ชีวิตเราย่อมมีวันที่ฟ้าใสและวันที่เมฆครึ้ม แต่แม้กระทั่งในวันที่มืดครึ้ม ดวงอาทิตย์ก็ยังคงเป็นดวงอาทิตย์อยู่นั่นเอง เช่นเดียวกับพวกเรา แม้ว่าคุณจะมีความทุกข์ก็ตาม สิ่งสำคัญก็คือขอให้พยายามต่อสู้ เพื่อให้ดวงอาทิตย์ส่องแสงสว่างภายในจิตใจของคุณให้ได้ค่ะ
เป็นคำชี้นำที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ทุกสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เป็นสิ่งที่เข้ามาท้าทายศักยภาพภายในตัวเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอให้เราพากเพียรพยายามต่อสู้อย่างต่อเนื่องจนถึงที่สุด เราสามารถเริ่มได้จากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ แม้จะเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน บางครั้งผลที่ได้รับอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวัง แต่ระหว่างทางที่เราได้ปฏิวัติตัวเองนั้น เราก็ได้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นแล้ว ตราบใดที่เราเป็นดวงอาทิตย์ ไม่ว่าจะพบปัญหาใดในขณะนี้ ก็ย่อมจะมีรุ่งอรุณและท้องฟ้าที่สดใสกลับมาอีกอย่างแน่นอนค่ะ
อาวันนี้รู้สึกว่าสิ่งที่เราสามคนมานั่งคุยกันอะนะครับ พี่ว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตในสังคมที่เต็มไปด้วยพลังงานลบๆมากๆเลยเนาะ การมองโลกในแง่บวกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนโลกสวยเนาะแต่เป็นการให้กำลังใจตัวเองเนี่ยแหละนะครับเมื่อเรามีความกล้าหาญทางค่อยๆลงมือทำ พัฒนาไปทีละก้าวแม้จะเป็นก้าวเล็กๆก็ตามนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเราจะสามารถมีชัยชนะได้ แล้วก็ยังจะเป็นพลังบวกให้กับบุคคลรอบข้างได้มีกำลังใจไปเช่นเดียวกันด้วยนะครับเราก็มาท้าทายพัฒนาศักยภาพของพวกเรานะครับผ่านการต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าทางส่งพลังบวกแห่งรอยยิ้มแล้วก็ชัยชนะไปให้กับทุกๆคนพร้อมๆกันดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
ดีค่ะ
เนอะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย สำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วก็มาพบกับ Happy Voice Club Inspire กันได้ใน อี พี ต่อๆไปนะครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
Happy Voice Podcast Awakening Your Heart เสียงแห่งความสุข ปลุกกำลังใจ